กราบสวัสดีครับ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน พบกับผมขวัญ ส.บุญตาได้เช่นเคยนะครับ วันนี้เป็นช่วงเช้าของวันอาทิตย์ที่ 31 สิงหาคม 2568 นะครับ เดี๋ยวผมจะมาชี้มวยชอบหลังชั่ง พร้อมกับน้ำหนักที่มาแล้วก็เลทเปิด ชี้ที่เด็ด ตามสไตล์ขวัญ ส.บุญตานะครับ แบบที่ไม่มีใครเหมือน และไม่เหมือนใครมีแน่นอนครับผม เป็นเอกลักษณ์ของผม บุคลิกของผม มันเป็นสไตล์ของผมที่ชัดเจน ตรงประเด็นจริงใจ แล้วก็เปิดเผยแน่นอนครับ ของมวยไทยเจ็ดสีประจำสัปดาห์นี้นะครับ หากท่านใดเข้ามารับชมแล้วก็อย่าลืมนะครับผม กดติดตามไว้ เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ แล้วก็กดถูกใจ กดแชร์ออกไป เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ผมขวัญ ส.บุญตาด้วยนะครับ แล้วขวัญ ส.บุญตาต้องกราบขอบพระคุณนะครับ @PAK24 ที่ท่านให้การสนับสนุนนะครับ ต้องกราบขอบพระคุณครับท่าน หรือว่าท่านใดสนใจจะเข้ากลุ่มมวยนะครับ ย้ำว่าเป็นกลุ่มไลน์เสียง ไลน์พิมพ์ผมก็จัดทำให้แล้วนะครับ ID ไลน์ KIGK 9955 ย้ำ KIGK 9955 ก็ทักทายมาได้นะครับ ประเภทค้นหาเจอแล้วเข้ากลุ่มไปได้เลย อันนั้นไม่ใช่ของผมนะครับ ย้ำว่ามันไม่ใช่ครับ ค้นหา ID ไลน์นี้ แล้วก็ทักทายมาพูดคุยกันก่อน ผมถึงจะเชิญท่านเข้ากลุ่ม นั่นถึงจะเป็นของขวัญ ส.บุญตานะครับ พากย์สดๆ จากขอบเวทีทุกช่องเสาร์อาทิตย์ เราไม่ใช่หูก๊อปปี้นะครับ ไม่ได้แอบพากย์ที่บ้านนะครับ พากย์สดจากเวทีครับ แต่ว่าไอ้ช่อง 8 วันอาทิตย์วิถีไทยเนี่ยไม่ได้พากย์ครับ อย่าตกใจ ผมพิมพ์เป็นราคาพิมพ์ให้แทน บรรยากาศให้แทน จังแนบไปอ่านเอาครับ ช่อง 8 หาเงินง่ายที่สุด จำคำนี้ ช่อง 8 หาเงินง่ายที่สุด ได้ทุนมาช่อง 7 แน่นะครับ พากย์ตรงจากเวทีครับ พากย์สดครับ ฟังง่าย ไม่มัวไปร้องเล่นร้องลองให้เสียฟีลเสียอารมณ์ท่านแน่นอนครับ โอกากโกกักโกกักไม่มี ง่ายก็คือง่ายครับ ไม่มีเวลาหรอกแต่มานั่งอวยตัวเองนั่งอวยพรรคพวกตัวเองมันไม่ใช่นิสัยผม แล้วก็กรุณาไปดูลายพิมพ์ 200 บาท จังแน่กินกล่อมฟาดมันก่อนเลยไอ้ช่อง 8 เนี่ยลายพิมพ์เนี่ยแค่ 200 ครับเกินคุ้ม ไปดูบรรยากาศ ไปดูตัวเงินไปดูขาใหญ่ เวทีนี้ของทีมนี้นะ ตามเข้าไปนะ ทีมนี้เล่นไม่หยุดนะ ทีมนั้นเขาเล่นนะ ต้องโดดหนีนะ สายนั้นสายนี้นะ ไปอ่านเอาครับ จัดจ้านแน่นอนขนาดคนฟังหู VIP ยังต้องมาอ่านกลุ่มไลน์ผมหลายพิมพ์เนี่ย มันก็แค่200ไงครับเขาอยากได้บรรยากาศเพิ่มเติมอ่ะมันก็ชิงความได้เปรียบกล้าตัดสินใจขึ้น หากรักผม เมตตาผมศรัทธา นักวิจารณ์ชาวดินอย่างขวัญ ส.บุญตา ก็ให้การสนับสนุนผมได้ครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มไลน์เสียง300ฟังง่ายภาคสดจากเวที กลุ่มไลน์พิมพ์200จังแนบกินกล่อมเลยไอเนี่ยไปสัมผัสกันเราช่อง8ได้กินก่อนเลยไปกันครับนะ คู่ที่1ไอ้ทัพหลวงเพชรเกียรติเพชรว้าวหรือว่าไอ้ทัพหลวงอเมืองชุมแพ124 ปอนด์จะพบกับศรีธนญชัยชูกีบะหมี่เกี๊ยว มีเกี๊ยวมาช่อง7เลยนะวันเนี้ย เลทเปิดไอ้ทัพหลวงต่อ54ทัพหลวงต่อ54 7:40 น.เริ่มวิจารณ์เช้าวันอาทิตย์นี้นะครับ เมื่อเช้าเขาก็เขียนกระดานว่า ไอ้ทัพหลวง 124.4 ไอ้ศรีธนญชัย 124 พอดีแต่ความจริง ไอ้ทัพหลวงนี่มา 124.6 นะครับลด 0.6 อยู่ ส่วนไอ้ศรีธนญชัยก็มา 124 พอดีพิกัดนั่นแหละ ทัพหลวงตัวนี้ขวาครบเครื่องครับหนักแรงทุกลูก หมัดศอกนี่มีครบไอ้ทัพหลวงเนี่ยต้นๆอันตรายมากครับวันนี้ ในทีมของผู้จัดครับบรรยากาศมันดีอยู่แล้วหน้าเสือแข็งป๊อก คุ้นชินที่นี่กว่าครับต่อยในบ้านน่ะ เป็นเจ้าบ้านเจ้าถิ่นเจ้าที่เลยวันนี้ แต่ว่ากระดูกมวยก็เป็นรองนิดๆแล้วครับนะแต่ว่าต้นๆเนี่ยลุ้นก่อนแน่วันนี้ไปดูไอ้ศรีธนญชัยกันบ้าง ว่าเป็นบักเสียงเมียงนะ ศรีธนญชัย ครบเครื่องฝีมือดีครับไอ้ตัวเนี้ยสมองมวยดีกว่าแน่ถ้าเอาเรื่องนี้กระดูกแข็งป๊อกครับนะ มันต่อยมานานกว่าแหละ วันนี้เป็นทีมเดือนครับทีมเยือน ปกติจะต่อยอยู่วิถีไทย แต่ว่าช่วงหลังๆมาต่อยอยู่ เพชรยินดีของเสี่ยโบ๊ทของพ่อเนา ตอนเย็นประจำผมบอกตลอดปูชนียบุคคลยุคปัจจุบันมี2บุคคลท่านครับ นั่นก็คือป๋าชุนผมเรียกป๋าแล้ว แล้วก็พ่อเนาผมก็จะเรียกพ่อเนาเพราะว่า2บุคคลท่านนี้รุ่นราวคราวเดียวกับพ่อผมอ่อนกว่าพ่อผมนิดหน่อยเท่านั้นนะครับชัดเจนครับโดยความสัตย์จริง ฟอร์มนี้สดนะครับไอ้ศรีธนญชัยเนี่ยชนะ4ไฟติดเลยแต่ว่าความน่าเชื่อถือของข้อค่ายเนี่ย มีเกี้ยวเนี่ยมันเป็นรองชัดเจนนะความน่าเชื่อถือตรงนั้นน่ะแต่ฝีมือมวยมันดีนะไอ้ตัวเนี้ย แบบแพ้น็อกเป็นอยู่นะครับไอ้ตัวนี้ก็แพ้น็อกเป็นนะ ไอ้ศรีธนญชัยเนี่ย แต่ฝีมือมวยดีคู่นี้ต้องบอกว่าสดเจอสดแหละฟอร์มตัวนี้ต้นกับปลายชัดเจน หนักแรง อยู่ที่ไอ้ทัพหลวงสมองมวยฝีมือมวยอยู่ที่ไอ้ศรีธนญชัยบักเสียงเมียง3 ยกถ้าไอ้ทัพหลวงเอาไม่อยู่นี่ลำบากนะ รูปร่างเนื้อตัวเมื่อเช้าเนี่ย ดูว่าปากหัวตัวเท่าครับนะ ไอ้ทัพหลวงดูว่าได้หนากว่า เนื้อตัวดีทั้งคู่แหละโดยรวมนะครับนะ คู่นี้เนี่ยกับไอ้ทัพหลวงต่อ5-4เล่นครับเล่นก่อนเลย ขึ้นไปลองเล่นทัพหลวงเพชรเกียรติเพชรไม่มีข้อแม้เป็นต่อเป็นรองเป็นเสมอเล่นมาก่อนเล่นก่อนฟังคำนี้ไปหาเงิน ถ้าเล่นทัพหลวงก่อนผมมองว่าท่านจะเล่นง่ายกว่ามวยวันนี้ เล่นทัพหลวงปุ๊บ3ยกมันต่อยอาจจะวูบวาบโครงเครงไม่วูบไม่วาบก็ช่างขอให้เดินได้ทรงเดินต่อยราคาก็จะไหลไปไหลไปท่านก็แต่งตัวได้แล้ว เล่นทัพหลวงก่อนประกันให้3ยกครับแล้วก็แต่งตัวกินเอาอย่าไปนั่งซื่อบื้ออยู่มวยทุกวันเนี้ยมวยยุคสมัยใหม่เนี่ยมันต้องแต่งตัวอยู่แล้ว อย่าไปคิดว่าจะต้องชี้แล้วชนะนี่นั่นครับ มวยทุกวันนี้มันยื้อยุดฉุดกระชากนะครับ ต่างคนต่างมีเงินเป็นธุรกิจนะต่อ15หนึ่งเตะตีนเดียวมาเต้นมันยังไหลลองยันกันแล้วชูเลยนะ เล่นทัพหลวงเพชรเกียรติเพชรก่อนครับชอบทัพหลวงเพชรเกียรติเพชรรับประกันใน3ยกเล่นก่อนท่านจะเล่นง่ายกว่าอยากยกไปไหนก็ยกไปสิทีเนี้ยผ่าน3ยกแล้วนะครับ คู่ที่2 1สยามสเดชพันธ์109 ปอนด์พบกับมวยมาเสริมแทนอย่างไอ้เพชรเดือดโกลิตะมวยไทยออุดรเกียรติเพชรเลยแหละ แต่ว่ามันมีรายการสัปดาห์ก่อนนะไอ้เพชรเดือดน่ะไม่ใช่ว่าอยู่ๆมาแทน เลทเปิดเสมอไอ้หนึ่งสยามเสมอหนึ่งสยาม 7:40 น.เริ่มวิจารณ์นะครับ เมื่อเช้าเขาก็เขียนกระดานไว้109ทั้งคู่แหละไอ้เรื่องกระดานนี่ผมไม่พูดอีกเพราะว่าผมเคยคอมเมนต์ไปพูดพี่เดียเขาบอกว่า แล้วก็เสียแชมป์บอกว่าที่นี่โอเพ่นที่สุดเปิดเผยที่สุด ช่อง3อ้อมน้อยผมรับประกันว่าเปิดเผยแน่นอนนะครับ บางขั้นบางทีก็ มีคนไปไลฟ์สดน้ำหนักบางทีก็ไปอุ๊บไว้ <laughs> ก็มีนะครับ แล้วก็ไปดูคนที่เขาเปิดใจครับนะเปิดเผย ตัวนี้มาเท่านี้นะสัมภาษณ์ถามเด็กมาเท่านี้บางคนบอกรอฟังในสายครับอุ๊บไว้อะไรไว้ อยากได้ยอดไลค์แต่ว่าไม่เปิดใจ แต่รอฟังในสายเอาเงินเข้าใจทำงานเพื่อเงินนั่นแหละแต่ว่าใจก็ต้องให้เขาด้วยนะครับคุณถึงจะไปได้ ถ้าอ่อมส่อมใจมันน้อยนิดน่ะ มันก็อยู่กวงแคบๆไงครับนึกออกไหม ครับถ้าเปิดใจเปิดกว้างว่าตัวนี้มาเท่านี้นะครับพูดไปเลยครับความจริงอะกลัวอะไรยิ่งน้องนักมวยบางตัวนี่สัมภาษณ์พูดตรงเนี่ยไอเด็กคนนั้นน่ะเวลาเลิกมวยไปมันจะมีแฟนคลับโดยปริยายเป็นในตัวเพราะเป็นคนซื่อสัตย์พูดตรงพูดจริง เหมือนวันฉลองนั่นน่ะเห็นไหมก็มีคนติดตามก็หากินง่ายไงหลายๆแสนน่ะเดือนนึงเงินเท่าไหร่อ่ะ เนี่ย เด็กบางตัวนี่โหทำท่าเป็นด้วยนะอซอแอแซเป็นด้วยนะไอ้นั้นน่ะไม่มีคนติดตามหรอกหากินยากขึ้นนะครับ ไอ้หนึ่งสยามเนี่ยเขาเขียนกระดานมา109ทั้งคู่แต่ความจริงหนึ่งสยามมา108นะครับหนึ่งสยามมาขาดนะ ส่วนไอ้เพชรเดือดมา 108.4 ครับ หนึ่งสยามตัวนี้ยาวใหญ่นะครับในเหนียวนึบเลย สีเสื้อระดับโลกของท่านสารวัตรเชษฐ์ แฟนๆให้การยอมรับเป็นอย่างดี แต่ฟอร์มมันไม่ค่อยดีทีนี้ไอเด็กคนนี้ เป็นมวยที่แพ้หมัดแพ้ศอกโดยตรงนะครับไอหนึ่งสยามเนี่ย แต่ว่ามันเวทใหญ่ธรรมชาติที่ผ่านมาเนี่ยกระดูกน้อยกว่าเป็นรองแต่มันเวทใหญ่ธรรมชาติ เป็นมวยในรายการครับวันนี้แต่ว่าธาตุมวยมันไม่เท่าไหร่นะธาตุมวยมันเนี่ย แพ้น็อกได้ทันทีเลยนะครับถ้าโดนหนักๆเนี่ยมันแพ้หมัดแพ้ศอกนะครับไอหนึ่งสยามเนี่ยทำเป็นเล่นนะ แต่มันได้ใหญ่ธรรมชาติและเป็นมวยในรายการวันนี้ไปดูไอ้เพชรเดือดครับเข่าเหมือนกันแหละแต่ว่าไอ้นี่หลากหลายดีครับทรงแข็งแรงมากเลยดุดันขยันแน่ กระดูกแข็งโป๊กกว่าแหละ ไม่ใช่ว่าแทนกระทันหันอะไรนะครับมันมีสัปดาห์ก่อนคู่ชกถอนไปก็เลยมาต่อยสัปดาห์นี้ติดตรงเดียวครับไอ้เพชรเดือดวันนี้ ติดว่ามันเป็นมวยเวทเล็ก105 106 ปอนด์ประมาณนี้ที่ต่อยมา วันนี้ก็ปล่อยพวดมา108 109เลย ที่มันดีกว่าก็คือกระดูกดีกว่าแล้วหัวใจมันมั่นคงกว่าธาตุมวยมันดีกว่า ติดว่าวันนี้มาแทนแล้วก็เวทเล็กกว่านิดนึง เข่าต่อเข่าเลยครับคู่นี้มาดูรูปร่างเนื้อตัวกัน ปากหัวตัวเท่าเลยนะครับไอ้เพชรเดือดไม่ได้เล็กกว่ามากนะนึกว่ามันจะเล็กกว่าอย่างนี้มันไม่ใช่ครับ นี่มันจะเหลื่อมนิดนึง ไม่ได้เล็กกว่าเยอะนะ เนื้อตัวนี้ ถือว่าดีทั้งคู่แหละครับน้ำเลี้ยงขนาดนี้ทั้งสองค่าย คู่นี้เนี่ยกับเลทมันตั้งคเยาะเสมอไอ้เพชรหนึ่งเนี่ยหามวยรองเล่นสักตัวครับเล่นมวยรองไม่ต้องชนะจำคำนี้ให้ขึ้นใจตำรานี้แล้วมวยยุคสมัยใหม่ <coughs> ก็ต้องแต่งตัวทุกครั้ง ไม่อะเขาเล่นเป็นล้านอะ ไม่แต่งตัวได้ยังไงเมื่อวานเนี่ยไอช่องตอนเย็นสุดนะ มวยตัวหนึ่งต่อแบบแพงไร้ราคาปลายยกห้ายืนรับหมัดจะตายแหละไม่ตายแหละเมาไปเมามาเมามาไปเมาไป ไอตัวบนก็บ้าบอ ขี้หมา ไปสั่งเบรกเกมแล้วไปมัดเชือกนวม พอออกมาต่อยอีกปุ้งปังปังไอ้นี่ก็จะหล่นอีกมันหมดยกทีเนี้ย มวยเขาทำได้ไปสั่งเบรกเกมทำไมอ่ะ อย่าไปห่วงเขาครับนะอย่าไปห่วงเขามวยไร้ราคาเขาแต่งตัวไปแล้วห่วงตัวคุณเองเถอะห้ามมวยแบบนั้นน่ะ ไม่โดนสักทีไม่ดีขึ้นนะมวยเขาต่อยได้มันจะน็อกอ่ะมวยจะพลิกก็ให้มันพลิกสิมวยไร้ราคาแล้วใครที่ค้ำไว้ที่คุณอยากชงอยากช่วยให้อ่ะมันไม่ออกตัวก็ปล่อยมันโง่อยู่นั่น มวยไร้ราคาอาจต่อมา2 ล้าน3 ล้านมวยไร้ราคานี่ลอง200 ต่อ 1สัก200,000มันเป็นไรไป นะครับไม่เอาอ่ะ มวยเขาจะน็อกได้จะอะไรได้อ่ะคุณไปเบรกเกมแล้วมัดเชือกนวมอ่ะ ไม่ได้นะขี้หมาแห้ง คู่นี้เนี่ย หามวยรองเล่นสักตัวเล่นแล้วไม่ต้องชนะครับชอบมวยรองอย่างเพชรเดือดโกลิตามวยไทยมองว่าไม่แพ้ม้วนเดียวมวยรองตัวนี้มองไม่แพ้ม้วนเดียวต้องมีราคาตีกลับมาให้แต่งกินเล่นมวยรองต้องแต่งนะย้ำคำนี้คำเก่านี่แหละ ไม่แต่งก็นั่งซื้อบื้ออยู่นั่นก็เรื่องของท่านเถอะแล้วก็จะมาบ่นได้ด่าได้นักวิจารณ์แต่ไม่ได้เงินคืนแน่นอน คือเราต้องไปหาเงินใช้หัว หาเงินเข้าครอบครัว บางท่านก็บอกดูเป็นกีฬา ก็หลอกตัวเองทั้งนั้นแหละคนดูมวยแบบ5 ยกเนี่ยเกิน 90% ดูเพื่อหาเงินทั้งนั้น เกิน 90 นะครับไอ้ที่ 10% นั้นก็ว่ากันไป หลอกคนอื่นได้หลอกตัวเองไม่ได้ครับ ชอบมวยรองอย่างเพชรเดือดโกลิตะมวยไทยนะครับลองแล้วแต่งกิน ไม่ต้องลองเอาชนะ คู่ที่3ครับไอ้มาวินศูนย์กีฬาห้วยต้ม131 ปอนด์จะพบกับเพชรแสนชัยเอ็มยูเดนหรือว่า FA Group นั่นแหละ ไอ้นี้มาเสริมแทน แต่ก็รู้ตัวนานพอสมควร เลทเปิดมาวินต่อ 5-3 มาวินต่อ 5-3 7:40 นาทีเริ่มวิจารณ์ เขาเขียนกระดานว่ามา131ทั้งคู่ครับนะตามเข้าไปแหละแต่ความจริงไอ้มาวินมา 131.6 ลด 0.6 ไอ้เพชรแสนชัยมา 131.2 ลด 0.2 เอาตามนี้ ไอ้กระดานผีก็ตามเข้าไป ความจริงก็ตามกันนะ ไอ้มาวินตัวนี้มวยขวาครับครบเครื่องดุดันขยันครับหนักแรงทุกลูกเลย พูดง่ายๆครับต้นๆโคตรอันตรายวันนี้ลุ้นกินเต็มกดหมอบหมาก่อนเลยอ้าวแน่มันก็หมอบหมาอีกอ่ะไม่ใช่คำด่าหรอกครับมีแต่คนไม่ชอบผมไปโฆษณากัน ไปยุกันว่ามันชอบด่าชอบด่าคนที่เสียผลประโยชน์นั่นแหละ มันไม่ใช่คำด่าครับกดหมอบขี้ซีกดหมอบกระแตหมาก็ได้เนี่ย คนที่ไม่รู้เรื่องก็ใช่มันด่า ออกันไปหมดเลยมันเริ่มจากคนที่ไม่ชอบเราก่อน นะครับ ที่เสียผลประโยชน์นั่นแหละก็ไปประโคมกันก็ไม่ว่ากันครับแต่มันไม่ใช่คำด่า มันจะแง่มึงว่าเด็กกูแง่มึงว่าเด็กกูแทนที่จะเอาไปพัฒนากันเนี่ยวันฉลองเสียเต้ยมันมีไอ้มวยคนหนึ่งที่ไปต่อยวันแล้วกลิ่นไม่ดีอ่ะใช้คำว่ากลิ่นไม่ดีไอ้อะไรอ่ะ มหาหินนักบินอะไรยนต์ตอนนี้กลับมาอยู่ PK วันฉลองเทนอยู่วันฉลองพูดได้ดีมาก มึงตั้งใจ ลบคำสบประมาทให้ได้มึงต้องขยันกว่าเก่าเนี่ยทำไมไม่เอาตรงนี้ไปพิจารณานะค่ายใหญ่ๆค่ายระดับประเทศค่ายระดับโลกเขาไม่มาติดใจคำว่าเหล่านี้ผมมีแต่เขาพัฒนาเฮ้ยมันจริงอย่างไอ้ ขวัญ ส.บุญตาพูดหรือเปล่าวะมันหมอบหมาเนี่ย ใจมันไม่ได้นะกูต้องพัฒนาเด็กกูแล้วไม่ใช่แง่มึงด่าเด็กกูแง่อยู่แค่นั้นอยู่แค่นั้นไม่ได้ไประดับโลกหรอก ชัดเจนครับ แทนที่จะเอาไปปรับปรุง หนักแรงทุกลูกไอ้มาวินตัวเนี้ยต้นลุ้นกินเต็มก่อนกดหมอบกระแตหมอบขี้ซีหมอบขี้กระต่ายได้เลย กล้าแรกกล้าสวนเจ็บๆครับมวยในรายการวันนี้แต่ว่ามันเสียเปรียบเวทหน่อยกับรูปร่างหน่อยนะ เพราะว่ามันต่อยแค่128ถึง130น้ำหนักปล่อยมันน้อยกว่าเยอะนะบรรยากาศดีหน้าเสือแข็งโป๊กแน่นอนครับนะ มียอดเซียนช่องเจ็ดสีคอยสนับสนุนพี่เอกปัตตานี ผมชื่นชอบส่วนบุคคลท่านใดที่ผมเอ่ยชื่อมาเต็มผมชอบส่วนบุคคลหมดผมบอกตลอดคนไม่ชอบกันไม่เอ่ยชื่อกันหน้ามันก็ไม่อยากมองครับชัดเจนนะครับ ต้นนี่อันตรายครับกระดูกแข็งป๊อกเลย ที่สำคัญ ฟอร์มมันสดมากครับจอมน็อกเอาเลยแล้วก็น่าไว้ใจกว่านะตัวนักมวยนะไม่เกี่ยวทีมงานน่าไว้ใจกว่า ไปดูเพชรสัญชัยครับขวาเข่าอาชีพแหละเมื่อก่อนนี้หลักๆมันนะแต่ก็หลากหลายใช้ได้หมัดศอกก็หวังผลได้ครับยาวใหญ่กว่าชัดวันนี้ไอ้เพชรแสนชัย น้ำตัวคนก็ใหญ่กว่าปล่อยๆก็เยอะกว่ามันต่อย134ถึง136วันนี้มาแทน แต่มาต่อย131ไอ้นี่ก็โดนบีบลงมาแหละจาก135 36อ่ะ แล้วมาต่อยกลางวันด้วยโดนบีบด้วยนะครับนะ ช่วงหลังมันต่อยแต่กลางคืนน่ะ แต่ว่าถ้ามันฟื้นมาก็ได้เปรียบน้ำหนักเยอะนะมันตัวใหญ่ ฟอร์มมันก็ กระท่อนกระแท่นหน่อยแต่ว่า2ไฟล่าสุดนี้กดน็อกเลยนะครับนะกระดูกถือว่าแข็งโป๊กแหละไอ้ตัวเนี้ย แต่ พื้นเพเดิมๆเพชรแสนชัยตัวเนี้ยเอ็มยูเดนนะ น็อกเขาได้ แพ้น็อกเป็น ความมาตรฐานของหัวใจธาตุมวยของเด็กเป็นรอง แม้ว่ามันจะใหญ่ก็ตาม นอนได้เลยนะถ้ามันไม่สู้นี่เอาตรงๆครับมันไม่ค่อยน่าเชื่อถือตรงนี้ คู่นี้เนี่ยโห ลุ้นแผลนับน็อกติดมาด้วยเลยครับนะ ใส่แผลนับน็อกติดมาด้วยเลย รูปร่างเนื้อตัวไอ้มาวินเล็กกว่าแหละแต่เนื้อตัวดีครับ ส่วนเพชรแสนชัยมันก็ยาวกว่าแต่มันยาวบางๆโปร่งๆเนื้อตัวไม่เท่าไหร่ผมมองคู่นี้เนี่ยโห แต่ว่ามวยฟอร์มดีๆเอามวยตัวใหญ่ มันจะสร้างหรือจะเอามาฆ่าเพราะฝากไปถึงพี่เดียกับป๋าชุนแล้วก็ทีมงานนะครับวันนี้ถ้าไอ้มาวินชนะดันมันขึ้นคู่เอกเลยครับให้กำลังใจเด็กเลยครับนะ เหมือนกับผมบอกเรื่องมวยวันน่ะไอ้เต่ากับไอ้ทองลำพูนน่ะ บอสชาตรีแจกมันทั้งคู่ไปเลย แล้วไอ้ทรงชัยน้อยกับไอ้หนุ่มสุรินทร์ใครชนะก็เอามันไปวันใหญ่เถอะฟอร์มขนาดนั้นนะครับเนี่ยนักวิจารณ์น่ะ เขาก็มีสิทธิ์พูดนะครับเขามองเห็นน่ะเขาไม่มองฝั่งเดียวอ่ะนักวิจารณ์อย่างผมอ่ะไม่มีค่ายมวยในมือมองเป็นกลางอ่ะ เนี่ยมันก็พูดให้ได้ทุกค่ายครับตำหนิได้ทุกค่ายไง จะมาแง่ด่าเด็กกูแง่ด่าเด็กกูอยู่ทำไม นะครับถ้ามาวินวันนี้ชนะดันมันขึ้นคู่เอกนะครับให้กำลังใจเด็กเลยครับยังไงก็ขึ้นได้เกรดนี้แล้วแข็งโป๊กไอ้มาวินศูนย์กีฬาห้วยต้มไปเลยแข็งโป๊กมาวินศูนย์กีฬาห้วยต้ม กำลังสร้างแหละต้องดันขึ้นคู่เอกมีสิทธิ์ลุ้นกินเต็มก่อนได้เลยผมมองแบบนี้เล่นเลยราคาอะไรก็เล่นมาครับมีสิทธิ์ลุ้นกินเต็มก่อนได้เลยมวยอย่างนี้นะครับใส่นับน็อกติดมาด้วยนะคู่ที่4ไอ้เพชรสยามจอพัทยากีฬาสยามสุรินทร์น้ำดื่ม E2A อะไรอุบลนั่นแหละนะครับประมาณนั้น122 ปอนด์จะพบกับโปเยแอคชั่นป่าตองวอสันใต้ เลทเปิดเพชรสยามต่อ 3-2 เพชรสยามต่อ 3-2 7:40 นาทีเริ่มวิจารณ์เหงื่อออกดีมากนะครับออกกำลังกายตอนเช้า ไม่ได้ออกไปต่อยตีกับใครหรอกเพื่อสุขภาพผมไม่ค่อยดีช่วงหลังนะครับ เมื่อเช้าเนี่ยเขาเขียนกระดานผีแหละก็ตามเข้าไป122ทั้งคู่แต่ความจริงจงฟังจงฟัง ไอ้เพชรสยามมา 124.8 ป๊าด ทำมวยมาเกิน 2.8 ปอนด์นะทีมงานระดับเนี้ย ห่วยคือคักแค่ ส่วนไอ้โปเยมา 122.4 ไอ้นี่น้ำหนักมาดีมาสวย เนี่ยลด 2.8 ปอนด์ครับไอ้เพชรสยามลดนานลดช้าลดเหนื่อยลดที่หลังคนอื่นเลย ก่อนไงแล้ว 2.8 ปอนด์ขนาดนั้น เพชรสยามซ้ายจัดจ้านแม่นคมครับกระดูกแข็งโป๊กแหละ ผ่านเบอร์ดีเกรดมวยดีนะครับเกรดมวยมันจะลอยกว่านะคู่นี้ ผมมองว่าไวกว่านิดนึงสมองมวยดีมีลูกแม่นลูกคมผสมครับ ออกนำและแพ้ยากนะครับไอ้เพชรสยามเนี่ยแต่ว่าวันนี้มันลดเยอะนะจะหายใจทางตูดหรือเปล่า ถ้าหมดสี่ยกมันเป็นต่อนี่หอบฟางตามควายได้เลยนะครับมันคุมมวยเป็น จากฟอร์มแย่ๆกลับมาชนะสวยๆ 2-3 ไฟต์แล้วนะครับ ถือว่าร่างทองกลับมาแล้ว แต่ว่ามันก็ต่อยกับตัวเล็กหรอก ไอ้ล่าสุดเนี่ยไอ้ วันชัยน้อยอะไปดูโปเยขวาครบเครื่องครับอาวุธเยอะแม่นคมเหมือนกัน แต่ว่าแต่ถนัดทรงตั้งรับคล้ายๆกันนะครับนะ ใครเดินมีสิทธิ์แพ้สูงยก3ยก4อ่ะกระดูกแข็งป๊อกเป็นรุ่นพี่ครับนะกระดูกดีแน่นอนเรื่องกระดูกโปเยไม่มีเป็นรองผมเห็นไปคนคุยกันนะกระดูกโปเยไม่ถึงเพชรสยามบ้าหรือเปล่า มวยไอ้โปเยเพอๆมันต่อยมานานกว่าด้วยเป็นรุ่นพี่กระดูกนี่ไม่มีเป็นรองแต่ที่เป็นรองคือ ชื่อมวยชั้นมวยมันเป็นรองนิดๆเกรดมวยนั่นแหละเขาเรียกเกรดมวยเป็นรองนิดเดียวแค่นั้น เพราะว่าไอ้เพชรสยามปะทะแต่ระดับ จะเป็นยอดมวยหมดแล้วนั่นที่เป็นรองตรงนั้นไม่ใช่กระดูกเป็นรอง จำนวนไฟท์นะไม่มีเป็นรองครับบรรยากาศหายห่วงทีมนี้หน้าเสือแข็งป๊อก พ่อเลี้ยงแอดชันป่าตอง อัดฉีดทุกไฟท์ มีดีแน่นอนเวทีนี้ย้ำมีดีแน่นอนทีมนี้เวทีนี้ มาอ่านกลุ่มผมนะ ฟอร์มสดมากครับชนะติดๆเนี่ย ช่วงหลังเป็นพระเอกช่อง7เลยตัวเนี้ย จอมปราบมวยซ้ายครับไอโปเยเจอมวยซ้ายนี่เรียกขนมได้เลยชัดเจนครับ เพราะว่ามันไม่แพ้มวยซ้าย บรรยากาศนี่แหละจะเป็นตัวช่วยตัวดันตัวชูให้ไอโปเยวันนี้ แต่ว่าจังหวะมันช้ากว่านะวันนี้ รูปร่างเนื้อตัว โอ้ไอเพชรสยามใหญ่ยาวหนาหนาใหญ่กว่าชัดเจนแต่มันลดเยอะลดนานติดตรงนี้เนื้อตัวดูดีมากๆทั้งคู่แหละ ถือว่าเป็นคู่ใหม่คู่คลาสสิกน่าดูทั้งคู่ครับนะ ไม่แบเบอร์ใครจะพูดยังไงก็ตามคู่นี้ใครจะบอกว่าเพชรสยามแบเบอร์หรือไอ้โปเยแบเบอร์ไม่มีทางครับมวยคู่นี้เบียดแน่นอน แล้วก็ยก3ยก4ใครเดินมีโอกาสแพ้สูงจำตรงนี้เลย ถ้าหมด3ยกใครตกเป็นรองเนี่ยจงสังพรว่ามีสิทธิ์แพ้สูงแล้วเพราะมันจะเดินเข้าหา คู่นี้เนี่ย แม่ มันคิดยากเลยอะไอ้ตรง 2.8 ปอนด์ลดช้าลดนานไอ้เพชรสยามแต่ก็ยังชอบอยู่ครับชอบเพชรสยามจอพัทยาระวังนะมันลดนานนะต้องรีบแต่งตัวทำไมชอบเพชรสยามชอบความใหญ่มันเนี่ยถ้ามันฟื้นมามันก็ได้เปรียบทั้งใหญ่ทั้งเดเวทไงครับ แล้วก็แต่งตัวถ้าจะหมดแรงผมมองไอ้โปเยไม่ใช่มวยเข่าที่จะไปบี้ไปอึดไปอึดไปอัดตัวใหญ่กว่าให้หมดแรงได้ถึงแม้ลดนานก็ตามย้ำต้องแต่งตัวคู่นี้ต้องแต่งเลยเพราะมันลดนานชอบเพชรสยามครับครบถ้วน หาก สนใจเข้ากลุ่มผม ID Line KIGK 9955 นะครับลายเสียง300ภาคสดจากเวทีไม่ได้แอบภาคที่บ้านนะ ไม่ได้ก๊อปปี้ใครทั้งนั้นนะครับ แต่ว่าช่อง8วิถีไทย ไม่ได้ภาคผมส่งแบบพิมพ์ให้ส่วนลายพิมพ์200จังแนบกินกล่อมฟาดมันก่อนช่อง8เล่นง่ายที่สุดไปหาเงินเพื่อจะเอาทุนมาช่อง7ในกลุ่มพิมพ์ผม ชัดเจนครับพี่น้องผมรู้ดีไปกันครับนะ มวยทุกวันต้องแต่งตัวนะ อย่าไปนั่งซื่อบื้ออยู่หาเงินนี่ครับมวยยุคปัจจุบันต้องแต่งก็เล่นกันเป็นล้านๆนะ เราเล่นเงินพันเงินหมื่นจะไปนั่งบื้ออยู่ไม่ได้ได้เปรียบแต่งเลยไอ้ทัพหลวง กับศรีธนญชัยชอบทัพหลวงเพชรเกียรติเพชรเล่นก่อนราคาอะไรก็ตามเล่นก่อนมันจะเล่นง่ายกว่าเล่นแล้วก็แต่งตัวรับประกันให้3ยกเข้าทัพหลวงก่อนท่านเล่นง่ายกว่าแน่มันอาจจะต่อยวูบว่าบมันก็แต่งตัวแต่งนะมวยทุกวันนี้คุย2-1สยามกับเพชรเดือดชอบมวยมาแทนแล้วก็ชอบมวยรองหามวยรองเล่นสักตัวหนึ่งชอบเพชรเดือดโกลิตามวยไทยเล่นมวยรองไม่ต้องชนะผมมองว่าไม่แพ้ม้วนเดียวต้องมีราคาเหวี่ยงกลับให้ท่านแต่งกินชอบมวยรองอย่างเพชรเดือดนะครับ แต่งตัวด้วย คู่ที่3มาวินกับเพชรสัญชัยแข็งโป๊กไอ้มาวินศูนย์กีฬาห้วยต้มแข็งโป๊กไอ้มาวินศูนย์กีฬาห้วยต้ม มีสิทธิ์ลุ้นกินเต็มก่อนได้เลยราคาอะไรก็เล่นมาก่อนนะครับมีสิทธิ์ลุ้นกินเต็มด้วยเลย คู่ที่4เพชรสยามกับเปาเยแม่ไอ้เพชรสยามมันลดเยอะลดนานจังเลยอ่ะ 2.8 ปอนด์คุณนะ แต่ก็ยังชอบอยู่ครับชอบเพชรสมานจอพัทยานี่แหละ รีบแต่งตัวนะเผื่อท้ายๆมันจะเหี่ยวจะยุบเพราะว่าลดนานนะครับชอบว่ามันใหญ่กว่านะครับ กราบขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณครับ